วิธีบูชาพระ ว่าก่อนนั่งภาวนาทุกครั้ง ในอันดับต่อไปนี้ ให้ท่านทั้งหลายพึงตั้งใจจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เมื่อเสร็จแล้วจะได้บูชากันต่อไป ท่านทั้งหลายจงว่าตามดังนี้ ยมหังสัมมาสัมพุทธังภควันตังสรณังคตา อิมินาสกาเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ได้จริงด้วยสักการะนี้ ยมหังสวาขาตังภควตาธัมมังสรณังคตาอิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริงด้วยสักการะนี้ ยมหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังคตาอิมินาสักการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโรคได้จริงด้วยสักการะนี้ ไหว้พระต่อไป อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ กราบ คำขอขมาโทษ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเราไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่วขอขมาโทษงดโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราได้พลั้งพลาดลงไปแล้วด้วยกายวาจาใจ ตั้งแต่เด็กเล็กยังไม่รู้จักเดียงสา มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ขอขมาโทษงดโทษแล้วกายวาจาใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์สมควรเป็นภาชนะทองรองรับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตสืบต่อไป แต่ก่อนจะขอขมาโทษงดโทษพระรัตนตรัย พึงนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยปณามคาถาคือ นะโมสามหน หนที่หนึ่งนอบน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีต นะโมหนที่สองนอบน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบัน นะโมหนที่สามนอบน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอนาคต ทั้งหมดด้วยกัน ต่างคนต่างว่านะโมดังๆพร้อมกันสามหนได้ณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอัจจโยโนภันเต อัจจะขมายะถาพาเลยะถามุลเห ยะถาอกุสเล เยมะยังกรัมหาเอวังภันเตมะยังอัจจโยโนปฏิคันหถะอายติงสังวะเรยามะ ข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาสได้พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพียงไร แต่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนพาลคนหลงอกุศลเข้าสิงจิตให้กระทำความผิดต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพระพุทธเจ้าจักขอสำรวมระวังซึ่งกายวาจาใจสืบต่อไปในเบื้องหน้า กายวาจาใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ ต่อไปนี้จะได้อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคต เข้าสิงสถิตในกายวาจาจิตสืบไป คำอาราธนา อุกาสะข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วในอดีตกาลมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ และสมเด็จพระพุทธเจ้าอันจักได้ตรัสรู้ในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้า และสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดในจักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระนพโลกุตระธรรมเจ้าเก้าประการ ในอดีตกาลล่วงลับไปแล้ว จะนับจากประมาณมิได้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้าเก้าประการ ในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้า และพระนพโลกุตระธรรมเจ้าเก้าประการ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์ในอดีตกาลล่วงลับไปแล้ว จะนับจากประมาณมิได้ และพระอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์ในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้า และพระอริยสงฆ์กับสมมุติสงฆ์ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณครูบาอาจารย์ คุณมารดาบิดา คุณทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา แต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ